สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบกันวันนี้นะครับเช่นเคยนะฮะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP มาเจอกันได้ทุกค่ำคืนบางวันก็โดดงานนะครับวันนี้ก็เห็นไหมฮะมาในเวลาที่อาจจะไม่ได้เป็นปกตินักนะครับแต่หลักๆเราก็จะเจอกันในช่วงกลางคืนอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับหรือว่าเจ้าแฟบของเรานี่แหละผู้ที่มีคะแนนนำสูงสุดอยู่ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า โดวิโซโซเนี่ยผู้ที่มาอันดับสองเนี่ยก็ตามหลังแฟบแค่สามแต้ม ดังนั้นมิซาโน่ที่จะถึงนี้นะครับอบอกกันไว้ก่อนก็คือวันอาทิตย์ที่สิบสามอ่ะเหลืออีกสองวันแล้วกันวันนี้ก็วันพุธแล้วนะครับมะรืนนี้ก็จะเป็นรอบซ้อมนะฮะวันศุกร์รอบซ้อมแล้วก็วันเสาร์ qualify ก็แข่งจริงวันอาทิตย์คราวนี้เนี่ยมิซาโน่เนี่ยจะมาแข่งขันกันสอง race นะครับหนึ่งสนามใช้แข่งขันกันสอง race แล้วก็แฟบเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะว่าจะกลับมาช่วงชิงความได้เปรียบนะเพราะเขาบอกว่าสนามแห่งนี้เป็นสนามที่เขาชื่นชอบมากๆเป็นสนามถนัดของเขานั่นเองแล้วก็มีหลายโค้งนะครับหลายโค้งที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้ดีทำได้โดดเด่นแล้วก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นการช่วงชิงความได้เปรียบจนทำให้เขาสามารถที่จะกลับมายืนโพเดียมได้อีกครั้ง แฟบก็แสดงความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดที่มิซาโน่เนี่ยไม่เกิดโพเดียมขึ้นกับเขาแล้วเราก็สถานการณ์ก็น่าจะน่าเป็นห่วงน่าจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ความร้อนแรงของ เค ที เอ็ม เนี่ยโอ้โหเรียกว่า หลังไม่อยู่จริงๆนะครับคือ เค ที เอ็ม เนี่ยชนะทั้งทีมหลักทีมรองเลยทีเดียวชนะด้วยนักแข่งหน้าใหม่ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจอมเก่าอะไรเลยดังนั้นก็บ่งบอกแล้วใช่ไหมครับว่าคู่แข่งของ Yamaha ที่เป็นเต็งหนึ่งในสองสนามแรกเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าเหล่าสูวีทั้งหลายหลายคนนะครับทั้งตัวเก่าตัวเก่าทั้งคนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเรียกว่าอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับประมาทไม่ได้ แฟบเองก็เปิดตัวด้วยความร้อนแรงนะครับสองสนามที่เคเลสเนี่ยสองเลสนะครับก็กวาดชัยไปได้หลังจากไม่มีมาร์คมาร์เกตแต่เหมือนสถานการณ์จะเลวร้ายลงนะครับหลังจากที่ประสบปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับ เอ็ม วัน ตัวแข่งของ Yamaha ต้องน่าน่าเห็นใจนักแข่งตรงนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างแฟบเองแน่นอนนะครับผมมองว่าเป็นนักแข่งที่มีศักยภาพดีพอจะขึ้นโพเดียมได้แน่นอนอยู่แล้วในมิซาโน่ มันจะมีในวงเล็บว่าถ้าถ้านะครับ ถ้า เอ็ม วัน เนี่ยแก้ปัญหาได้ เราจะบอกว่าแก้ได้หรือยังเนี่ยไม่มีใครตอบได้นะครับแม้กระทั่งตัวนักแข่งหรือข้อมูลที่จะออกจากต้นสังกัดทีมงานเองเนี่ยบางทีบางครั้งมันก็จะไปบอกอะไรจะไปพูดอะไรหมดก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟบในตอนนี้แน่นอนนะครับว่าผลกระทบมันลามไปหมดเลยเพราะว่าแฟบใช้เครื่องยนต์สเปคเดียวกันกับทีมโรงงาน เรียกว่ารอสซี่กับวินาเลสเนี่ยใช้สเปค สองพันยี่สิบ รวมทั้งแฟบด้วย ดังนั้นการที่รถของ บี อาร์ เอส เนี่ย <coughs> ไปพังเพราะว่าอาการเบรกไม่ดี หรือแม้กระทั่งในส่วนของ ยามาฮ่าโรงงานออกมาบอกว่าจำเป็นต้องลดรอบเครื่องยนต์ลงนะครับเพื่อที่จะให้การทำงานของวาล์วเนี่ยมันยืดอายุไปได้ เพราะว่าตอนนี้ยามาฮ่าเจอปัญหารุมเร้าต่างๆมากมายเบรกก็ไม่รู้จะแก้ได้หรือยังนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของวาล์วเป็นในส่วนของพละกำลังแต่ <coughs> ทำไมผมถึงบอกว่ามิซาโน่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้าทางยามาฮ่าอยู่บ้างน่าจะเข้าทางแฟบอยู่บ้างไม่ใช่ว่ามันเป็นสนามที่เขาถนัดเพียงอย่างเดียวคือด้วย character สนามที่มีทางโค้งเนี่ยถึงสิบหกนะฮะคือขวาสิบซ้ายหกถือว่าเยอะไหมเยอะ แล้วเป็นสนามที่ อยู่ใน character ของสนามยุคเก่าๆทุกคน <coughs> กล่าวคือมันมีโค้งที่เยอะวกไปวนมานะครับแล้วมีทางตรงที่สั้น สั้นประมาณไหนประมาณห้าร้อยกว่าเมตร <coughs> ห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยถือว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของสูบวีที่มาแรงๆเหนือๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ได้เปรียบ นะฮะในในมิซาโน่แห่งนี้ก็เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันแข่งขันกันสอง race ผมเลยมองว่าถ้าสมมุติว่าแฟบเนี่ยเรียกความมั่นใจใน race แรกได้ นะครับในในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะฮะแม้ว่าสถานการณ์มันจะชวนให้สมาธิเสียเป๋ไปอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าขับไประแวงไปไง ขับไปบ่นไปขับไปหัวร้อนไปอย่างที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ย แต่นี่มันจะเป็นด่านวัดใจว่าเขาจะนิ่งพอจนสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยออกสตาร์ทแถวหน้าแล้วก็นำยาวๆเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่เคเรสได้หรือเปล่า ผมว่าถ้าเกิดว่าเขาชนะหรือว่า ทำผลงานได้ดีเอากล่าวง่ายๆคือติดโพเดียมเนี่ย กำลังใจน่าจะมานะครับ <coughs> พอกำลังใจมาแล้วเนี่ย แน่นอนว่าจะส่งผลไปถึง race ที่สอง ตอนนี้ มันผ่านมาห้าสนามถ้าเกิดว่าสิ้นสุดที่มิซาโน่ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นเจ็ดก็นั่นคือครึ่งทางแล้ว ผมผมเลยเลยเลยวิเคราะห์ไปอย่างนี้ดีกว่าทุกคนว่า <coughs> สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดวิซิโอโซไม่มานะครับในมิซาโน่ กล่าวคือ character เครื่องยนต์ที่แรงๆของโดวิเนี่ย อาจจะ <coughs> ไม่ไม่ match กับสนามแบบนี้ แม้ว่าจะแข่งที่บ้านเกิดก็ตามเนี่ย แล้วแฟบสามารถที่จะ ตีตื้นขึ้นมาคำว่าตีตื้นเนี่ยผม <coughs> ผมพูดถึงเรื่องของการชนะเลยแล้วกัน นะครับถ้าชนะได้เนี่ยหรือว่ายืนหนึ่งยืนสองยืนสามก็แล้วแต่ แล้วโดวิโซโซหลุดไปห้าไปหก ผมว่าแน่นอนตรงนี้เกมอาจจะพลิก เกมพลิกเพราะว่าสนามต่อไปก็จะไปแข่งที่ <coughs> บ้านเกิดของแฟบ นั่นก็คือที่เลอมองฝรั่งเศส แน่นอนนะครับว่า <coughs> ครึ่งทางถ้าผ่านไปแล้วแฟบสามารถที่จะนำโดวีได้ถ้าถ้าสองสนามรวมกันเนี่ยนะถ้านำได้เกือบเกือบยี่สิบแต้มเนี่ย ผมว่าคราวนี้แหละฮะสนุกแน่ๆเพราะว่าตัว มันมันก็ต้องลุ้นอย่างนี้ถ้าอยากจะให้แฟบกลับมาถ้าอยากจะให้ยามาฮ่ากลับมาตีตื้นได้เนี่ย แสดงว่า เค ที เอ็ม ก็ต้องพลาดพลั้ง นะครับ เค ที เอ็ม ก็จะต้องแบบว่าไม่มีใครยืนโพเดียมได้ผมกำลังมองว่าพอยส์ปากาโลกับแบรดบินเดอร์เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินดังนั้นถ้าสองคนนี้ไม่มาเสร็จปุ๊บหรือ มาอยู่แต่มาตัดแต้มโดวิโซโซอ้าวคราวนี้แหละครับ คราวนี้แหละมีโอกาสที่ยามาฮ่าจะกลับมาหายใจแบบเอ่อยาวๆได้อีกหลายสนามอยู่พอสมควรทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ผลงานของแฟบนะครับว่าทำไมเราเอ่อ <coughs> เราถึงอาจจะเชื่อได้ว่าสนามนี้มันเป็นสนามถนัดตามที่เขาบอก ทุกคนได้เห็นการไล่ล่า เอาตำแหน่งโพเดียมอันดับหนึ่งเนี่ยระหว่างแฟบและมาเกสนะครับโอ้โหเราได้เห็นว่าแฟบก็สู้แบบสุดใจเลยทีเดียวนะฮะมาเกสเองก็พยายามดิ้นรนเต็มที่นะครับใช้เหลี่ยมใช้ความเก๋าใช้กลยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะปราบเด็กคนนี้ สุดท้ายแน่นอนนะครับแชมป์โลกก็คือแชมป์โลกมาเกสก็ใช้ <coughs> แท็กติกที่ลูกเล่นที่เหนือกว่าแฟบต้องเรียกว่าเหนือกว่าจริงๆนั่นแหละนะประสบการณ์เยอะกว่าสูงกว่าหลายขุมเลยทีเดียว ปราบแฟบไปได้แต่ก็เป็นการชนะที่ว่าไม่ใช่ว่าเด็ดขาดขาดลอยอะไรมากมายใช่ไหมครับเป็นการชนะแบบคู่คี่สูสีเอาเรียกง่ายๆว่าสะใจ เอฟ ซี คนดูทั้งคนที่เชียร์ Honda ทั้งคนที่เชียร์ Yamaha เอาอย่างนั้นเลยดีกว่านั่นแหละมันสิ่งเหล่านี้ผมผมเลยมองว่า เอ่อมันมันมันเอื้อต่อ Yamaha นะฮะด้วยสนามที่ character มันเป็นสนามยุคเก่าเนี่ยสังเกตเห็นว่าอย่างแอสเซนที่หนึ่งซึ่งปีนี้ไม่มีแข่งนะครับที่ฮอลแลนด์เนี่ยมัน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 ทำให้รถสูบเรียงอย่าง Yamaha เนี่ยสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาแล้วก็อัตราเร่งในช่วงต้นๆถึงทางสุดทางตรงเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ไม่ถึงสามร้อยนะฮะเออหรือเรืออาจจะถึงก็แค่ห้าร้อยกว่าเมตรเองนั่นแหละนะดังนั้นสูบวีเขาจะแรงขนาดไหนก็ตามเนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับกับ กับโค้งเยอะๆแบบนี้แต่สิ่งที่จะเป็นสิ่งที่วัดใจยามาฮ่าในส่วนหนึ่งก็อย่าลืมนะครับว่ามิชลิน ยางหน้าตัวใหม่ของมิชลินจะถูกนำมาใช้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันศุกร์มะรืนนี้หรือเปล่าในการรอบซ้อมรอบแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่านำมาใช้เสร็จปุ๊บผมผมเดาว่ามันจะต้องมีที่มันเข้าทางทีมใดทีมหนึ่งและก็ไม่เข้าทางทีมใดทีมหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ยังบอกไม่ได้ยังเดาไม่ถูกหรอกว่าจะไปแมทกับทีมไหนยังไงนะฮะ เพราะว่าแน่นอนเราสังเกตดูว่าแพ็กเกจใหม่ยางใหม่ของมิชลินที่ออกมาในแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ย มันจะมีที่บางทีมบางคนอาจจะออกมาบ่นว่าโอ้แบบไม่ได้เลยปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยนะหรืออาจจะมีบางคนที่บอกว่าโอ้ใช่เลยนี่แหละถูกต้องเลย match เลย match กับรถมาก match สไตล์การขับของตัวเองมาก ก็ไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่แฟบจะไปออกที่ยามาฮ่าหรือเปล่านะถ้าบอกว่ามาปุ๊บโอ้เข้าทางสูบเรียงนี่ก็อ่ะก็สาวกของแฟบก็น่าจะพอได้ วางแผนต่อว่าเฮ้ยน่าจะเห็นโพเดียมละมั้งอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าออกมาปุ๊บแล้วเข้าทางสูบวีอย่าง ม้ามืด เค ที เอ็ม นะครับผมว่าเอางานนี้ก็เตรียมกุมกระหมับอีกรอบแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าปัญหาของ Yamaha เนี่ยจบหรือเปล่าเอออย่างอย่างที่อย่างที่เราเราทราบกันดีแล้วว่าปัญหาโอ้ไม่รู้ว่าจะเอาสิ่งไหนมาก่อนมาหลังนะครับเยอะแยะมากมายเหลือเกินเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันมัน มันวัดใจทีมช่างนะแล้วก็วัดใจตัวนักแข่งด้วย ผมเข้าใจว่านักแข่งจะเทพจะเก่งขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ไปขับอยู่บนความหวาดระแวงของรถแข่งเนี่ย ไม่รู้ว่าเบรกมันจะล็อกมันจะพังไปเมื่อไหร่นะครับบิดไปทางตรงๆหมอบสุดๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนคู่แข่งเนี่ยแซงไปง่ายๆได้เมื่อไหร่ ถ้าโดนกรณีอย่างนี้เข้ามาปุ๊บแน่นอนนักแข่งอย่างแฟบเนี่ย นักแข่งอย่างแฟบจะมีอาการหัวร้อนจะมีอาการสมาธิเสีย ตรงนี้แหละครับน่าเป็นห่วงสำหรับเด็กคนนี้ว่าจะควบคุมอารมณ์ควบคุมสติได้มากน้อยเพียงใดยังไงบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนของ Yamaha เองนอกจากปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าเนี่ยผมว่าปัญหาเรื่องของคนก็เยอะ นะการบริหารการการจัดการคนจัดการหน้าที่ต่างๆเนี่ย เราได้ทราบกันจากปากคำของหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางผู้จัดการทีมอย่างลินจาวิทเนี่ยก็ยังออกมายอมรับเลยนะฮะว่าบางทีบางครั้งเนี่ย สิ่งที่ Yamaha ทำในองค์กรของเขาเนี่ย มันก็เหมือนมันจะ ไม่ค่อยมีระบบอะไรสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับทีมอื่นอะไรทำนองนั้นเห็นไหมครับนี่ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า ปัญหาการเมืองภายในของค่ายนี้เขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแน่นอนมันส่งผลต่อการทำงานจนไปสู่การเอารถลงไปในสนามแข่งอยู่แล้วนะครับอ้าวก็ว่ากันต่อไปนะครับสำหรับแฟบนะฮะว่าจะทำตามความตั้งใจได้ไหมกับสิ่งที่เขาบอกว่านี่คือสนามถนัดของผม โค้งหลายโค้งนี่ผมชอบมาก ดังนั้น ลองไปดูฟอร์มของแฟบนะครับอ่าลองไป search ในใน YouTube นี่ดูก็ได้นะฮะว่าอ่าเป็นมิซาโน่ สองพัน สิบเก้า แล้วกันนะครับเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่แฟบพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า แล้วลองมาวิเคราะห์กันว่าแฟบน่าจะได้ประโยชน์จากโค้งเยอะๆเนี่ย มากน้อยเพียงใดหรือทางตรงแค่ห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยยามาฮ่าจะลด ความเสียเปรียบได้เปรียบจากทีมอื่นลงไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับผลการแข่งขันเวลาในสนามแข่งจริงเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราได้นะครับอย่าลืมนะครับวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้จะมีการซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะเป็นฟอกไหนผมก็ใจไม่ไม่หนึ่งก็สองละอยู่แค่นี้นะครับฟอกหนึ่งฟอกสองแล้วก็วันเสาร์ก็จะมีการ qualify ส่วนวันอาทิตย์ก็จะแข่งจริงเวลาก็หัวค่ำเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ แนบตารางไว้แล้วกันนะฮะแนบแนบตารางไว้แล้วกันขอบคุณนะครับหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี ขาประจำเลยที่เม้นมาคุยเม้นมาให้กำลังใจผมในทุกวี่ทุกวันในช่วงนี้ผมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเรื่องของงานเรื่องของอะไรพร้อมกับธุระส่วนตัวบางเรื่องบางราวเนี่ยก็เข้ามาทำให้ผมไม่สามารถที่จะไปเจอไปคุยกับเพื่อนๆได้ได้เขาเรียกว่าได้มากมายเหมือนเมื่อก่อนแต่ผมเชื่อว่านะครับอีกไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมน่าจะนิ่งขึ้นกว่านี้รวมทั้งการไลฟ์สดด้วยแน่นอนว่าสัปดาห์นี้มีการแข่ง ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องเจอกันในไลฟ์สดหลังแข่งแน่ๆครับประมาณสองทุ่มกว่าถึงสามทุ่มของวันอาทิตย์ฝากไว้ก่อนนะครับใคร ไม่ได้ไปไหนยังไงก็อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจกันได้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ